ใครเป็นแฟนตัวยงของแหวนเกลี้ยงกันบ้างคะสง่าสุวรรณจะมาแนะนำนะคะ การใส่แหวนเกลี้ยงยังไงให้พอดีมือและดูดีมากที่สุดค่ะสำหรับใครที่มีนิ้วมือที่เรียวยาว เราขอแนะนำเป็นใส่แหวนเกลี้ยงที่มีหน้ากว้าง 4 มิลนะคะ เพราะจะทำให้นิ้วมือเรานะคะ ดูสมส่วน ส่วนใครนะคะที่มีขนาดนิ้วที่ไม่ได้เรียวยาวมาก สามารถใส่ขนาดหน้ากว้าง 4 มิลได้เหมือนกันค่ะ จะทำให้นิ้วของเราเนี่ยดูเรียวยาวมากขึ้นสำหรับใครนะคะที่มีฝ่ามือที่ใหญ่ข้อนิ้วชัดเจน มืออวบนะคะ เราขอแนะนำให้ใส่แหวนเกลี้ยงขนาดหน้ากว้าง 5 มิลค่ะ เพราะความกว้างของหน้าแหวนนะคะ แล้วก็ขอบที่โค้งมนแบบนี้ จะช่วยเบลอความกว้างของฝ่ามือเรา แล้วก็จะทำให้นิ้วมือเราอะค่ะ ดูไม่ตันมากขึ้น แหวนเกลี้ยงของสง่าสุวรรณนะคะ ก็มีขนาดทั้ง 4 มิล 5 มิลเลยค่ะ ใครนะคะที่ไม่แน่ใจว่านิ้วมือตัวเองนะคะ เหมาะกับขนาดอะไร สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ มีน้องๆแอดมินนะคะ ที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำอยู่ค่ะ หรือใครนะคะที่อยากจะไปลองสินค้าจริง ว่าตัวเองเหมาะกับแหวนไซส์อะไรนะคะ ก็สามารถไปที่หน้าร้านสง่าสุวรรณได้เลยค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ และใครหากสนใจที่จะสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง ทั้งทางหน้าร้านสง่าสุวรรณสาขาบางกะปิ และช่องทางออนไลน์ สามารถทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ สง่าสุวรรณความมีระดับอยู่กับคุณได้ในทุกวัน